คาถาชีวิตเมื่อคุณถูกบอกเลิกหรือโดนปฏิเสธนะคะ จะบอกว่าวันนี้ LadyJu จะมาให้นะ เป็นอะไรที่ทุกคนจะต้องกลับมาฟังอย่างตั้งใจเลยนะ คือหนึ่งวันนี้คุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหลายๆคนนะ ผิดพลาด โดนถูกบอกเลิก โดนถูกทิ้ง แล้วก็มาตีค่าตัวเองว่าฉันไม่มีคุณค่า ฉันไม่ดีพอ หยุดจงเหมือนเดิม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมค่ะ คุณค่าคุณยังเป็นเหมือนเดิม คุณจะต้องทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นด้วย ไม่มีใครลดคุณค่าคุณได้นอกจากตัวคุณเอง และสิ่งที่สองค่ะ วันนี้ next ไปต่อค่ะ คนนี้ไม่เอาเรา คนนี้ปฏิเสธเราก็แค่ไปต่อค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องรอ ไม่ต้องว่าชีวิตนี้มีแต่แค่เขาคนเดียว เขาคนเดียวที่ดีกับเรา มันคุณยังหาดีได้มากกว่านี้ค่ะจำเอาไว้ หลายหลายคนนะคะ อันนี้เลดี้จะบอกอีกอย่างหนึ่ง บางคนนะคะที่เขาปฏิเสธหรือเขาทิ้งคุณอ่ะ เพราะเขาอะค่ะ ไม่มีมันเขาไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขนะ เขาไม่สามารถทำให้คุณมีความสุข เขาเลยยอมทิ้งคุณ เพื่อจะให้คุณไปได้มีความสุขอย่างที่แท้จริง คือจะบอกให้ว่าสมองผู้ชายอ่ะเขาเสพติดความสำเร็จ วันนี้ถ้าเขาอยู่กับคุณ คุณมีแต่เรื่องเศร้า คุณมีแต่ดราม่า คุณอยู่แบบ ไม่มีความสุขอะอยู่กับเขาอะแม้แต่เรื่องบนเตียงก็ตาม เขาไม่สามารถทำให้คุณมีความสุข เขาเฟลอะเขาจะขาดความมั่นใจ และมันทำให้เขาอะค่ะ ไปไปให้ความสุขกับคนอื่นนะ แต่อะไรที่มันแล้วไปก็มันแล้วไปค่ะ ตัดออกเราเดินหน้าต่อค่ะ และข้อที่สามวันนี้ค่ะ คุณจะต้องหาเคลียร์พื้นที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ เหมือนวันนี้คุณจัดห้อง ถ้าคุณจัดห้องคุณทิ้งขยะกองโต คุณเคลียร์ห้องคุณเคลียร์เคลียร์บ้านให้มันน่าอยู่ เวลาคุณเอาเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่เอามาวาง มันจะสวยงามขนาดไหน คุณจะรู้สึกดีขนาดไหน เช่นกันค่ะ วันนี้คุณจะต้องเคลียร์พื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ ให้กับคนใหม่ ถ้าคุณยังยังยึดติดกับคนเก่า คนใหม่ที่ดีกว่าเดิมมันจะไม่เข้ามานะ และข้อที่สี่จงจำเอาไว้ค่ะ อะไรที่ฉันทิ้งในณวันนี้หรือที่ผ่านมา ฉันจะได้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเสมอ จงจำข้อนี้ค่ะ ฉันจะได้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคตเสมอนะ LadyJu คือจะบอกไว้ว่าสี่ข้อเนี่ยคือหนึ่งวันนี้คุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองสองคุณจะต้องเน็กไปต่อสามคุณจะต้องเคลียร์พื้นที่ว่างให้กับสิ่งใหม่ และสี่อะไรที่คุณทิ้งไว้ในอดีต ในอนาคตคุณจะได้สิ่งที่มันดีกว่า สวยกว่า เลิศกว่าแน่นอนนะ LadyJu ฝากไว้นะ อันนี้นะ ฝากไว้จริงๆนะคะ